อาชีพเชมาเดอร์นะครับ สำหรับวันนี้ นาวา ทางถวาย ขอบคุณพี่น้อง ไทยและสปปลาว สำหรับมื้อนี้ ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันแข็งแรงร่ำรวย ทุกทุก ทุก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 ๆคนทุกทุกๆท่าน สำหรับมื้อนี้ สบายดีสวัสดีครับ
หมายเลขสองครับหมายเลขสองพรพระโต ต่อไปครับสาวสวยประวัติสอนครับ หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่ ประพัฒน์สอนหมายเลขสี่ครับ ต่อไปครับ พรปู่เหมือนครับพรปู่เหมือน ปู่เหมือนครับ ลูกนาวาหมายเลขหกครับ น้ำที่สามพรแม่แก้ว
นั่งอยู่ผู้เดียว ไปนั่ง นั่นมองเสือที่น้ำเงินเห็นอยู่บ่ อี เอ็ม อ๋อเห็นเห็น
นายภูวนายกอบบุญครับกำนันตำบลพระลาน นายสมานทองโสภาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง นางสาวอุมาทิโสดาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง นายพนา ที่หนึ่งจากฝั่งสะพานสปปลาว ว่ามาสองลำแล้วเข้มข้นเหลือเกิน เดี๋ยวได้ว่าโคจรมาพบกันในเที่ยวสำคัญครับ ร่องน้ำที่สี่พี่บริษัทนะครับสาวสวยประภัสสรจากบ้านนอกคู
หรือว่าสาวน้อยประภัสสรจากพี่น้องบ้านนาโค เออแต่ว่าพี่น้องสมเราสามลำส่วน พี่น้องทางไทยนั้น ห
หนึ่งลำเรือ
ในนามว่าพรพ่อโต
ถือว่าบรรดาเกจิบอกว่าเรือในเที่ยวที่สองนั้นเป็นเรือเสมือนคู่ชิงชนะเลิศ
ใช่ เอาต้องจับตาดูครับ แต่แน่นอนวันนี้ส่วนที่สองนั้นก็ไม่แคล้วคลาดเหมือนกันครับเหมือนกับคู่ชิงเหมือนกัน
นาคราชหนึ่งครับร่องน้ำที่หนึ่งจากตำบลนาแวง
ก็เป็นเรือดังเรือดีเก่งจากนาแวงหมู่สอง
ร่องน้ำที่สองโชคนาวา
เรือท่านกำนันจากนาอ่อนร้อย
ถ่ายนะรถเราจะจอดอยู่ไส
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน ตรงไปอีกคุณตรงไหนบอกว่าผมมีเงิน เดี๋ยวเดี๋ยว